ใครๆก็บอกว่าเมนูที่ผมทำมันซับซ้อน เมนูของผมเกินคาดเดา แต่ทำตามได้ไม่ยากอย่างที่คิด เพราะความลับที่แท้จริงมันอยู่ที่การปรุง ดูคลิปนี้ให้จบแล้วทุกคนจะเข้าใจ
Wok from Home กินหรูอยู่บ้าน
ทุกคนรู้ไหมครับว่าซี่โครงหมูบาร์บีคิวที่เราเห็นกันในทุกวันนี้ มีต้นกำเนิดมานานหลายร้อยปี ซึ่งการทำบาร์บีคิวนั้นเป็นเทคนิคการทำอาหารของชาวพื้นเมือง ที่อาศัยอยู่บนเกาะในแถบทะเลคาริบเบียน โดยมีชื่อเรียกการทำอาหารเหล่านี้ว่าบาเบโคอา และในเวลาต่อมานักล่าอาณานิคมชาวยุโรปได้เข้ามายึดครองพื้นที่บนเกาะ และมีการพกพาแรงงานทาสชาวแอฟริกันเข้ามาด้วย ซึ่งแรงงานทาสชาวแอฟริกันเหล่านี้เองที่เป็นผู้ปรับปรุงพัฒนาสูตรเทคนิคการทำเนื้อของชาวพื้นเมืองทำให้กลายเป็นบาร์บีคิวที่เราคุ้นเคยกันทุกวันนี้ครับ และแน่นอนว่าการทำอาหารสไตล์อเมริกันเป็นความถนัดของผม และในวันนี้ผมจะเผยความลับการทำซี่โครงหมูบาร์บีคิวแบบง่ายๆ และเต็มไปด้วยความอร่อยกับเมนู Smoked Barbecue Baby Back Rib ใน Wok from Home กินหรูอยู่บ้าน ขอบอกเลยครับว่าเมนูที่ผมจะทำในวันนี้มันง่ายและอร่อยมาก วิธีการทำตอนแรกนี้นะครับผมคือการทำ brine boil นะครับผม brine boil ก็คือการต้มน้ำให้เดือดทำ solution ในนี้เป็นน้ำ brine แทน เมื่อน้ำของเราเดือดแล้วนะครับผมใส่เกลือน้ำตาล bay leaf ใส่ไปประมาณสามใบเพิ่มความหอมกระเทียมทุบหน่อย ใส่ไปทั้งเปลือกอย่างนี้นะครับผม นี่คือการทำ solution brine โดยการ boil ก็คือการต้มให้เดือด มันก็จะเป็นการรวดลัดอีกแบบหนึ่งที่ทำให้ตัว Smoked Barbecue Baby Back Rib ของเราอร่อยเร็วขึ้น ใส่ลงไปเลยครับ เราจะต้มมันเป็นระยะเวลา ห้าสิบ นาที ปิดฝาครับ และระหว่างที่รอเรามาทำเครื่องเคียงกันนะครับผมตัวนั้นก็คือถั่วแขกผัดเนย ลงมือทำกันเลยครับผมอย่างแรกนะครับผมคือการเปิดแก๊สใส่น้ำประมาณค่อนหนึ่งนะครับผมพอน้ำเริ่มเดือดครั้งนี้เราจะเป็นการ blanch ก่อน โดยการใส่เกลือสักนิดนึงก่อนนะครับผมถั่วแขกนะครับเราจะทำการ blanch หรือว่าการลวกอย่างรวดเร็วนะครับผมคือการเก็บสีของเขาเราจะได้สีเขียวไม่ตายนึ่ง ตอนนี้ก็ blanch ได้ที่นะครับผมปิดไฟแล้วก็หยิบเขาขึ้นมานะครับผม ฝังลงไปในน้ำเย็นนะครับผม เพื่อที่เราจะ preserve สีของเขาเอาไว้นะครับแล้วเรามาเริ่มผัดเนยกันเลยนะครับผมโดยการเปิดไฟกลางนะครับเราใส่เนยก่อน ใส่กระเทียมพอกระเทียมเริ่มหอมอย่าให้เปลี่ยนสีมากก็ใส่ถั่วลงไปนะครับผม ให้เขาคลุกกับเนยก่อนสักพักหนึ่งนะครับผม และที่ขาดไม่ได้นะครับผมคือผงปรุงรส Montreal Steak McCormick ตัวนี้มีทั้ง spice นะครับผมเครื่องเทศทำให้ทุกอย่างหอมถั่วแขกของเราจะได้หอมนะครับผมเพราะเป็น side dish แล้วก็เรียบร้อยนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมถั่วแขกผัดเนย และพอซี่โครงหมูที่เราต้มครบเวลา ห้าสิบ นาทีนะครับผมก็จะได้ประมาณขนาดนี้นะครับผมดูจากตรงกระดูกนะครับว่ากระดูกเขาจะล่นเข้ามาหน่อยหนึ่งมาถึงขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในการทำ Smoked Barbecue Baby Back Rib คือการ rub นะครับและสิ่งที่ผมเลือกใช้ให้ซี่โครงของเรามีรสชาติอร่อยและกลมกล่อมนั่นก็คือ McCormick Vintage Smokehouse ซอสตัวนี้มีส่วนผสมของเครื่องเทศหลากหลายชนิด ช่วยให้ได้รสชาติบาร์บีคิวที่เข้มข้นยิ่งขึ้น ที่สำคัญเขาลมควันมาให้แล้ว แค่มีขวดนี้ขวดเดียวจบเลยประหยัดเวลาได้เยอะครับ ขั้นตอนแรกเราจะเริ่มต้นด้วยการ rub นะครับผม โดยการใช้ผงปรุงรสสเต็ก McCormick นี่คือผงปรุงรสอันดับหนึ่งของอเมริกา เพราะเขามีกลิ่นหอมและรสชาติที่มีเอกลักษณ์ ใช้กี่ครั้งกี่ครั้งอาหารผมก็อร่อยคงที่ เราก็จะโรยไปที่ตัวซี่โครงของเรานะครับผม และอีกหนึ่งตัวที่ผมใช้คือตัว Smoked Paprika นะครับผม และนี่ครับผม McCormick Vintage Smokehouse หลังจากที่เราได้เทซอส McCormick Vintage Smokehouse ลงไปบนตัว rib นะครับผม เราก็ทำการชโลมนะครับผมหรือทาให้ทั่วก่อนที่เราจะเอาลงไปที่เตาทั้งหน้าและหลังเลยนะครับผม แล้วเราก็เริ่มต้นด้วยการเปิดกระทะตั้งไฟไว้ประมาณไฟกลางนะครับผมใส่น้ำมันลงไปหน่อยหนึ่งนะครับผมพอกระทะเริ่มร้อนเราก็คว่ำหน้าตัว rib ที่เราทาซอสลงไปนะครับผม แล้วเราก็เริ่มทาอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับผม เราทาลงไปให้ชุ่มๆเลยนะครับผมแล้วก็ปิดไฟนะครับอยู่บนกระทะเตาไฟของเราอยู่ที่ประมาณห้านาทีมีลายมาร์คของความไหม้นิดนึงนะครับผม แล้วก็เอาเข้าเตาอบที่อุณหภูมิประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับผมในระยะเวลาประมาณสิบนาทีทุกๆห้านาทีเราเปิดออกมาทาใหม่ ทุกๆห้านาทีเราจะมีการทาชโลมอีกรอบหนึ่งนะครับผม และแล้วตัว Smoked Barbecue Baby Back Rib ของเราก็เสร็จนะครับผมเดี๋ยวเราจะออกมาจากเตาแล้วมาดูกันว่าน่าทานกันแค่ไหนนะครับผม ก่อนที่เราจะยกขึ้นมาวางบนจานเราจะขอชโลมอีกหนึ่งรอบนะครับผมเพราะว่าความอร่อยของ McCormick Vintage Smokehouse นี่รสชาติของเขาหอมความเป็น smoky มากๆยิ่งชุ่มยิ่งอร่อยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมกับ Smoked Barbecue Baby Back Rib น่าทานมากๆเลยใช่ไหมครับ ซี่โครงหมูบาร์บีคิวหอมอบอวลไปด้วยกลิ่นผงปรุงรสสเต็ก McCormick และซอสบาร์บีคิว Vintage Smokehouse ตัดเป็นชิ้นพร้อมรับประทานให้รสชาติอร่อยเข้มข้น ชุ่มฉ่ำเต็มปากเต็มคำกินเคียงคู่ไปกับถั่วแขกผัดเนยมันจะเข้ากันเข้ากันอย่างลงตัวครับ เอาดูกันเพลินเลยละสิ อย่าลืมจดสูตรเอาไปทำกันดู แล้วทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ มาบอกกันหน่อยว่ามันจะออกมาแจ๋วแค่ไหนใน Wok From Home กินหรูอยู่บ้าน <laughs>
Haley Konya, H group.